สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับเราจะมาประยุกต์นะครับใช้งานตัว Picture Layout นะครับในการสร้างการจัดเรียงรูปภาพนะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้งานเกี่ยวกับเมนูนะครับ จะเป็นยังไงเรามาติดตามชมกันเลยครับ ครับผมนี่ก็คือตัวตัวสไลด์นะครับ ที่ผมได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวที่เรียกว่า picture layout นะครับ คือเป็นตัวช่วยในการจัดเรียงรูปภาพให้เรานะครับ จะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เราสร้างใหม่นะครับ เราสร้างสไลด์ใหม่ ก็มาที่เมนูไฟล์ แล้วก็ทำการสร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมา เมื่อเราได้สไลด์ใหม่นะครับ เราก็มาที่ layout นะครับเราเลือกแบบ blank เลยนะครับ ไม่ให้มีอะไร คราวนี้นะครับ เราก็นำรูปภาพที่ต้องการนะครับนำมาใส่ในตัวสไลด์ของเรานะครับ ผมนำรูปภาพนะครับที่ต้องการนะครับนำมาใส่ในตัวสไลด์นะครับ จากนั้นให้เราทำการ Ctrl A นะครับ กด Ctrl A เพื่อทำการเลือกทุกรูปภาพนะครับ แล้วมาที่เมนูนี้ครับ Picture Format นะครับ เลือกมาที่ Picture Layout นะครับ ตัว Picture Layout เราก็สามารถเลือกนะครับได้ตามความต้องการว่าเราอยากได้รูปแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากได้รูปแบบนี้นะครับ ก็ทำการคลิกเลือก คราวนี้นะครับเรามาดูวิธีการจัดการกับตัว Picture Layout นะครับทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างนะครับ ผมอยากสลับเอารูปกบนะครับ มาแทนที่รูปผลไม้ตรงนี้นะครับ เราก็มีวิธีการทำดังนี้นะครับ ที่ Smart Art Design ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ Text Pane ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมา ก็จะปรากฏตัวรูปภาพที่เราทำการเพิ่มเข้ามานะครับ เราต้องการรูปนี้นะครับ วิธีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ให้เราคลิกที่รูปที่ต้องการ แล้วเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีมีคำสั่งนะครับในการเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้รูปตามต้องการ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติผมจะเลื่อนรูปนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม Shift นะครับ Shift Alternate แล้วก็ลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ Shift Alternate แล้วก็สามารถสลับตำแหน่งได้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูความสามารถต่อมานะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนรูปแบบนะครับ สมมุติผมไม่อยากได้รูปวงกลมนะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็ทำการกดที่รูปนะครับ กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกให้ครบทุกรูปเลยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาที่เมนู Format นะครับ แล้วมาที่คำสั่ง Change Shape ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเลือก แล้วเราก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะครับ สมมุติผมจะเลือกแบบหยดน้ำตัวนี้นะครับ ลองเลือกดู เห็นไหมครับ เราก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นรูปหยดน้ำได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ หากเราต้องการใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นต้องการใส่เส้นนะครับ เราก็ทำการคลิกเลือกครับ แล้วเราก็มาที่ตัว Shape Outline นะครับนะครับ ก็เลือกสีได้ตามต้องการนะครับ แบบนี้ต้องการใส่เงานะครับ ก็มาที่ Shape Effect แล้วก็เลือกตัวใส่เงาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะทำการเลือกทั้งหมดนะครับโดยการคลิกนะครับ คลิกเลือกทั้งหมดในลักษณะแบบนี้นะครับ มาที่ Smart Art Design นะครับ คราวนี้ก็มาที่เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ตามต้องการนะครับ ซึ่งทางโปรแกรมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ก็เราสามารถไปปรับแต่งได้นะครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมจะทำการคัดลอกตัวสไลด์นี้นะครับ ก็คลิกที่สไลด์ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl D Doc นะครับ เพื่อทำการคัดลอกสไลด์ใหม่ ก็จะได้ตัวนี้มา เรามาลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยน Layout ใหม่ลองดู เราก็คลิกที่ตัว Picture Layout นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Smart Art Design นะครับ จากนั้นก็เลือกรูปแบบใหม่นะครับครับ สมมติผมเลือกแบบนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้เราจะนำไปประยุกต์ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ เราจะนำไปใช้เป็นเมนูนะครับ ในการสร้าง portfolio ก็ได้นะครับ หรือทำเป็นเมนูในตัวสไลด์เองก็ดีนะครับ วิธีการนะครับ เราก็เดี๋ยวผมสร้างตัวสไลด์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับสไลด์ขึ้นมา แล้วเราก็นำรูปนะครับ มาใส่สักหนึ่งรูปเป็นตัวอย่าง ในตัว Office สามหกห้า นะครับ รุ่นนี้ผมใช้เป็น Office สามหกห้า จะมีตัวช่วยก็คือช่วยดีไซน์ด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ แบบนี้ก็จะสวยงามเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมสมมุตินะครับ ผมมีสไลด์นะครับ มีสไลด์พร้อมแล้ว เราจะมาทำเมนูนะครับ เราก็มาคลิกเลือกที่ตัว Picture Layout นะครับ แล้วเราก็เลือกรูปที่เราต้องการ สมมุติผมอยากให้รูปนี้นะครับ คลิกที่รูปนก ก็จะไปที่หน้าของรูปนกตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเลือกที่รูปนกนะครับ คลิกขวา แล้วก็ใส่ลิงก์นะครับ กดที่คำว่าลิงก์หรือเป็น Hyperlink นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ากว่านี้น่าจะเป็นคำว่า Hyperlink แล้วเราก็เลือกแบบ Place in this document นะครับ แล้วเราก็เลือกสไลด์ที่ต้องการคือรูปนี้นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มโอเคนะครับ คราวนี้เราลองมา preview ดูนะครับ คลิกที่ปุ่มนำเสนอ โอเคนะครับ คราวนี้ผมก็กดที่ปุ่มนี้เห็นไหมครับ จะมีรูปลูกศรที่เป็นรูปมือขึ้นมานะครับ กดไปก็จะมาที่ในหน้าของรูปนกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการประยุกต์นะครับ ประยุกต์ใช้งานตัว Picture Layout นะครับ เราก็สามารถนำไปใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมนูก็ดีนะครับ หรือการจัดเรียงรูปภาพสวยๆนะครับ เพื่อให้ตัวสไลด์ของเรามีความโดดเด่นสวยงามนะครับ หรืออาจจะนำมาจัดเรียงรูปภาพ แล้วก็นำเซฟเป็นไฟล์นะครับ ไฟล์เซฟเป็นไฟล์รูปภาพ แล้วเราก็ทำไปปริ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการจัดการรูปภาพ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบใจวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันวิดีโอถัดไปครับ